เอากากหมู
ขอขอบคุณที่หนุนเกื้อ แฟนแฟนเป็นแรงเชียร์ ฟังเรื่องฮอดสว่าง บ่ได้ปะลา คือพลังที่ส่งปืมซึมสร้างเข้าสู่สวง บ่อนบ่ดีแฟนซอยทวง ติชมน้อยค่อยขัดเกลาแน่เนื้อ สินำเอามาเป็นคู่ ใส่เสียงเทียนตั้ง หวังอาศัยใบบุญเจ้า แยงเงาหูผิดแม่น ความผูกพันลึงแก่น ตั้งแต่พ่อแม่ตั้งวงไว้ให้ไต่นำ สายศรัทธาทุกถิ่นกำ คือน้ำทิพย์ชโลมขวัญ ชวนให้มีพลังพอ สิสืบสานตำนานเนิน สรรเสริญเยินยอบาง บางคา ท้าวสมซื่น บ่มีหยังดีลืน ความฮักกันฉันพี่น้อง กาผองทั่วสวัสดีลัง ทุ่มเทแฮงเพื่อทุกทาน ผลงานแด่ผู้แวหา ระเบียบวาทศิลป์ยัง เป็นดังโอวานเสือ พระคุณเหนือหัวโล้น พระคุณเหนือหัวโล้น ขอขอบคุณทุกๆคน สำราญล้น พรทั้งสี่ สุมีศักดิ์และภักดี พร้อมทีมงานทุกท่านพร้อม ร่วมใจน้อมต่อผู้ชม ขอบคุณครับ สุมีศักดิ์ขอกราบก้ม ประนมแนบเทียมตัก อย่าลืมเด้อว่าผมฮัก อย่าลืมเด้อว่าผมฮัก ห่วงแฟนทุกแดนด้วย สาวสวยๆผู้เคยพ้อ หนุ่มหล่อๆผู้เคยนำ ฟังลำแล้วแซวซื่น ฟ้อนใส่เต้ยจนหมดคืน ไมตรีครับกระชับแน่น หนุนเกื้อทุกเมื่อมา พระคุณแฟนทั่วแผ่นฟ้า ล้ำค่ามหาศาล ขอฝากฝัง ผลงาน และลูกหลานหมอลำด้วย กรุณาปรานีไว้ ถ้าแรงใจน้ำน้องพี่ พี่น้องครับ พี่น้องฟังรับฟังลำมาตั้งแต่หัวค่ำจนว่าสอดแจ้ง พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นได้ห่าว ก็เพราะอาจารย์นักดนตรีคือซึ่งเป็นผู้ปิดทองหลังพระครับ เพื่อให้กำลังใจ ให้กำลังใจในการทำงานของอาจารย์นักดนตรีนะครับ ขอเสียงสวดๆ ให้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เหลียวเบิ่งแน่ อาจารย์นักดนตรีกราบงามงามสู่ฝ่าเท้า เวลาเช้าก่อนสิเมือ ซุมแดนเซอร์และหางเครื่อง ทุกซ้ำเสือ หาลางเทื่อบ่สดใส พวกสร้างไฟคอนวอย ตลอดทั้งโซเฟอร์ บางทีเผลอหลงเว้าบ่สมควรอภัยแน่ แนวว่าลูกหลายพ่อ แนวว่าลูกหลายแม่ บอกผู้ใหญ่ยังผู้น้อย แล้วพาพลอยหม่นหมอง ระเบียบขอประนบน้อม ในอ้อมอุ่นการุณแสน อวยพรแฟนผู้ฟังลำ ให้ค่ำเย็นเลินลื่น จีรังยืนเสถียรทั่ว จีรังยืน เอียงลืมครับ เสถียรทั่ว แหลมทองทุกท้องที่ ในจารีตประเพณี ชาวสยามงามพอยิ้ม จำนวนยิ้มทุกเมื่อมอง ก่อนสิจากพี่น้อง ผมบ่มีหยังแล้ว สิแถมพรให้อยู่สม อานิสงส์สวยอยู่ สู่เจ้า ให้ยั่งยืนเด้อแม่เด้อ คันว่ากายาเฒ่า ให้แข็งแฮงคือเป็นหนุ่ม ให้ได้ตุ้มลูกน้อย ละลายอยู่ดี ขอให้พ่อแม่นี้ เปรียบเป็นฮ่มโพธิ์ศรี ให้ได้มีความสุข ลื่นคนทั้งขาย การค้าขายรวยล้ำ เงินคำให้ไหลหลั่ง ให้สุขโขสุขขัง ให้สมหวังทุกๆด้าน ความสุขนั้นให้หลั่งโฮม ทุกคนเด้อ ลาลาเล ลาลาเลลาเดคลาลองลาญาติพี่น้องคุณป้าผู้สุคน ลาแล้วลานา ลาแล้วลานากับผมก็ลาเจ้าไปแล้ว สมัยตะกี้ลองฟังกล่องเลยเต้ยไปเรื่อยเลยกล่องตีน้ำกลน เออ
ก่อนนี้ผู้ใดเขียนเลยพ่อ
ฮะ
ก่อนล่ำลา
ก่อนลำลาเนี่ยพอดี เอาก่อนสุดท้ายที่เขียนในพอก่อนเราสิตาย
เป็นก่อนสุดท้ายได้บ่พ่อ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าตอนแรกบอกเอเดบอกไปเอเดว่าเอาปิดไม่ไงเนี่ย
พรุ่งนี้9 โมงนะไปเจอจ้า
บอกไปเอเดว่า อ่านซ้ำเรายังมีชีวิตอยู่
จ้า
เรายังมีชีวิตอยู่ให้เราแต่งไว้ได้หลายเพราะว่าของพ่อเด่น ครับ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  เอาพรุ่งนี้เจอกันใหม่
สวัสดี
พ่อขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
บอแล้วเอา
อ๋อโอ้ระเบียนระเบียนคุณเร็ว
เอา
ไปเอาน้ำพริกกากหมูก่อนมาสั่น
ทำไมวันนี้เสร็จแล้ว
เราลงไปข้างล่างกันไหม
ลงลงกัน
แดงมา
ปกติหนู
ไปเบิ่งตาราง
หนูยังได้ขึ้นฉากเลยอันนี้หนูมาลงฉากเลย
เอาอันนี้มันเร็วไง
เหรอทำไมอ่ะ
ก็พวกขามฉากที่โต้จบไปเพราะว่า
เอ้าไม่เดินเลยเหรอ
ไป ไปเอานี้มาก่อน
ไปด้วย ไปไปก่อน
นี่ไม่หนู